วัสดีครับอยู่กับช่องต้นไม้ชนะต้นไม้จะให้อาหารปลากันครับ
ครับผม
ผม
ให้อาหารปลา
กระจะกระจิกระจุกกระจะ
เอาไหม
นี่เดี๋ยวแม่ลองลอยก่อนนะ
อ่า
<laughs>
แม่ขอให้บ้าง
นี่ไงมีเต่าด้วย
ไหนไหนไหน
โอ้มี turtle
อยากให้อาหารเต่าด้วย
เต่านะครับน้องๆโอ้โห
มีแต่เต่า ปลายังไม่มาเลยอ่ะ
ตอนนี้โอ้โหดูเต่ามาฟองฟ่องเลย
แม่สงสัยตรงนั้น
ใช่
โอ้คุณแม่ให้เยอะเลย เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้ตรงนู้นกันนะฮะเดี๋ยวคุณแม่พาเดินไป เดี๋ยวกิ้งทั้งแม่ทั้งลูกแน่เลย ดูนะอาจจะเดินตาม
โอ้
โอ้โหคุณแม่ คุณแม่ไหวไหมคุณแม่ คุณแม่ ไปแล้ววิ่งลุย โห ไม่รอเลย ไปอีกแล้ว นะครับก็จะมีเต้นอาราบิกนะครับ นี่ต้นไม้ไปอีกแล้ว ทำอะไรลูก หนูทำอะไร หนูทำอะไร
ส้ม
หนูทำอะไรครับลูก
น่ะส้ม
ซุ่มให้อาหารปลาเหรอ
ด้วยอาหารปลา
หนูอย่าวิ่งไปคนเดียวนะเดี๋ยวพุ่งลงน้ำนะลูกหนู
ต้นไม้มานี่ลูก
ตามซุปให้อาหารปลา
ไหนลูกโอ้ที่นี่ให้อาหารปลานะครับน้องๆ โอ้โห
ส้มปลาแม่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะดูนะฮะว่ามีปลาอะไรกันบ้าง
แม่ลอยก่อน ทำไมอันนี้เขียวๆปลาไม่กินอ๋ออันนี้คืออะไรนะ
นะครับ ไหน
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาววันนี้เขามาให้เลี้ยงเต่านะครับ โอ้เดี๋ยวดูนะครับว่ามีปลาอะไรกันบ้าง
เอ๊ะอ่ะถือ
เอาแล้วเอาแล้วลุยแล้ว ลุยแล้ว
เดี๋ยวเรียกปลาก่อน
ป๊าป๊าก็กลัวหล่นน้ำเหมือนกันก็มินมินอย่าชะโงกมาก
เฮ้ยเฮ้ยเธอเดอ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 
เรียกเต่ามันเรียกหมาเลย
อย่าชะโงกมากนะ
เรียกเต่ามันเรียกหมา
มิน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 เดี๋ยวหล่นน้ำนะ
ไปไหนล่ะ
ดูลุย ลุยแหลก อันนี้ก็มีหอนาฬิกา ไม่ทราบว่าจะไปไหนครับ คุณไม้จะไปไหน เดินตามเหมือนเดิมครับผมหน้าที่ ไปให้อาหารปลาก่อนคุณลูก
ข้างนอกเลยค่ะร้านอาหารสัตว์ข้างนอก ข้างหน้าค่ะถุงละ10 บาท แต่เราเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีค่ะก็เลยซื้อมา
เดินลงดีๆกิ้งทั้งแม่ทั้งลูกนะ
แม่ครับขอให้หน่อย
เดี๋ยวสิ
เอาวันนี้ปลาดุกไม่รู้ไปไหน
แต่ปลาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมา
ปลาเพิ่งจะเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกก่อนปลาเรียกปลาก่อนปลาเพิ่งจะเริ่มมาเอง
ให้อาหารหน่อยนะ
ตกนู่นไงนู่นไงนู่นไงเห็นไหมปลา
โอ้โห
ลุกมาละ
ดูวิธีการให้อาหารปลาของป้
ตรงนั้นอี นี่ไงเริ่มมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วนี่ปลามาแล้ว
เดี๋ยวดูนะ
ปลามาแล้ว โอ้คุณแม่จับแขนลูกแน่นเลยอ่ะ
กิ้งไปด้วยกัน นี่อย่างเงี้ย โอเคถูกต้อง เดี๋ยวหยุดก่อน
เดี๋ยวหยุดก่อนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะไปแล้ว
อาหารปลายังไม่หมดเลย
เดี๋ยวชนพี่เขาน่ะ
เดี๋ยวชนพี่เขา ลงปุ๊บกิ่งปั๊บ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 เลย
เอ๊ะทำไมวันนี้ปลามาช้าหรือว่าปลาอิ่มอยู่
ปลาอิ่มเหรอ
ไม่รู้เนี่ยไม่วันนี้ปลามาช้ามาก
โอ้วันนี้ปลาไม่ค่อยมีเลยนะครับ
หรือว่าปลาท้องแตก
ปลาอิ่มท้องแตก
ปลาอิ่มท้องแตก
ปลาอิ่มท้องแกระเบิดเลย
โอ้โห
ทำไมปลาน้อยจังเลยวันนี้
วันนี้ปลาน้อยนะครับน้องๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่มีตรงนู้นข้างๆอีกให้อีกเหรอ
โอ้ลองให้อีกลองให้อีกนิดนึง เริ่มมาแล้วไหม
มาแล้วไปแล้วเดี๋ยวปลาตอด
ปลาจะตอดหนูได้ไง
แม่เดี๋ยวปลาตอดไหม แม่เดี๋ยวแม่ก็เป็นอาหารปลาดิ
ปลากระโดด
ไม่ต้องมาล้อเลียนเลย
เดี๋ยวแม่เราดูปลาก่อน
แม่มาหาไม่ มาหาไม่นะมาหาไม่นะ
วิ่งวิ่งเมื่อกี้นะครับก่อนออกจากบ้านร้อง หกล้มหน้าบ้านว้าวแต่มาที่นี่นี่
ไหนเปิดแผลเปิดแผลบาดแผล
โชว์แผลโชว์แผล โอ้โห ติดพลาสเตอร์ 2 อันด้วย
บาดแผลนักรบ
เขาเรียกว่านักรบต้องมีบาดแผล เห็นไหม
แม่ครับ แม่ครับตรง แม่ดูก่อนดิแม่
อะไรอีก อะไรอีก
มันจะออกแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรปล่อยมัน
ไม่ออกลูก
ไม่เป็นไร มาโชว์ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆว่า นี่นักรบต้องมีบาดแผล
ดักเราไม่มีบาดแผลเลย
นักรบต้องมีบาดแผลนะครับเพื่อนๆ
นักเราไม่ต้องมีบาด
แต่อย่าทำตามนะครับ
แม่ไปแล้วนะเราทิ้งแม่ไว้คนเดียวนะไปดิ
ถ้าทิ้งแม่แล้วอย่าร้องนะ
ปลาเหรอ
แม่ครับ
ปลามายัง
นี่ไงเริ่มมาแล้ว
อันนี้เราเรียกปลาใช่ไหมเราเรียกปลาใช่ไหมลูก
อย่าใกล้อย่าใกล้
โอ้
แม่ครับไปตรงอื่นบ้าง
โอ้โหอันนี้ปลาเริ่มมาแล้วครับแต่อาหาร
อื่นบ้างดิแม่
ยังเยอะอยู่เลย
ตรงอื่นบ้าง
นะครับ โอเคงั้นเราทิ้งไว้เราเดิน
เราไปให้ตรงอื่นก่อนปะ
ไปดูตรงอื่นบ้าง
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่อื่นจะมีปลาไหม เพราะว่ามันมีไม่เยอะ
โอ้โหเดินใหญ่เลย
กลับมาดูตรงนี้อีกนะ
โอ้โหจะเดินหันมายิ้มสิโอ้โหนี่ท่ายิ้มเขานะครับผมโอ้โหระวังเดินชนนะคุณลูก
เบาเบาเบา
คุณลูกจะไปไหนแล้วโอ้โหดูท่าวิ่ง ที่นี่ออกกำลังกายนะฮะดู แล้วก็ยังคง คุณไม้ครับหลบหน่อยลูกหลบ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 พี่ด้วย ดูอย่างนี้ก็ขวางสิลูก โอ้โหเดิน มองคุณแม่เดินอีกแล้ว โอ้โดูทางหน้าโอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้นี่เขาเดินนำเขาเดินกำลังจะเดินพาไปให้อาหารปลานะ ตรงไหนชี้ ชี้ด้วย ดูข้างหน้าด้วยที่สำคัญ โอ้โหดูเดินดังอ้าวเลยผมตามไม่ทันแล้ว ป๊าป๊าตามไม่ทันแล้วเฮ้ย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 จึ๊กกึกกึยจึ๊กกึกกึยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนี่ เราเดินห่างคุณแม่มาไกลนะครับ คุณแม่กำลังเดินตามไป นี่เราก็เดินมานี่เลย one two three เห็นไหมโอ้ยมีนี่มีลูกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ
น้องเคยเห็นกระเจี๊ยบไหม
เคยเห็นนกไม่ใช่นกกระเจี๊ยบเคยเห็นลูกกระเจี๊ยบกันไหม
ใช่นี่ไงลูกกระเจี๊ยบเคยเห็นกันไหม
บอกออกแล้ว
ที่เราเอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบนะแต่เราต้องเอาไปตากแห้งก่อน
โอ้โห โอ้โหขึ้นสะพานอีกแล้ว โอ้ที่นี่สะพาน สุดยอด
ไหนดูซิตรงนี้ให้อาหารปลาได้ไหม
โอ้โหโอ้โห
ตรงนี้สิว่าให้อาหารปลากันได้ไหม
ใช่ลองดูซิ
ลองดูสิ
เย้
ให้บ้างดิ
บอกเลยว่าไม่มีป่า
ไม่มีปลา
ไม่มีปลา
ไป
ไม่มีป่าไปต่อ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน ว่าตรงนู้นมีไหม
น้ำค่อนข้างแห้งนะฮะวันนี้
จับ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 
น้ำค่อนข้างแห้งนะครับ โอ้โหโหโหดูพี่โอ้โห
พี่เขาจะไหลแล้วไป
โอ้โหเราอะอย่าไปสไลด์
ไล่เหรอไล่เหรอถลายไล่เหรอ ไล่ไล่ไล่เหรอ
โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วแล้วแล้วกัน <laughs> วิ่งตามพี่เขาไม่ทัน <laughs> โหโหป๋าวิ่งไม่ทัน คุณไม้ครับรอป๊าป๊าด้วยบายบาย <laughs> หลบพี่เขาก่อน
กลับมา
เดี๋ยวดิโอ้โหไปอีกแล้วชิดขวาด้วยชิดขวาด้วยชิดขวา ชิดขวาหลบทางด้วย โอ้โห เราจะลุยไปตรงไหนกันอีก ครับโอ้โหที่นี่ก็มีที่ออกกำลังกายนะครับมากมาย ผู้คนก็วิ่งมามีทั้งเด็กผู้ใหญ่ เล่นหลายที่เลย
แต่ผู้ใหญ่เด็กเด็กเด็ก
อ้าว เดินไม่ตรงอีกแล้ว นี่ ลัดสวนเขาอีกแล้ว โอ้โหนี่ฮะสวน นะครับ โอ้โหเดินลุยแหลกเลย วันนี้ลูกชายไปไหน โอ้ โอ้หนูจะเล่นอะไรให้น้องเล่นก่อน
ไม่กระโดด
เดี๋ยวหนูจะกระโดดได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ป้าถามก่อน จะนั่ง เห็นเขากระโดดเห็นน้องเขากระโดดหนูจะกระโดดได้ใช่ไหม
พักก่อน
พักก่อน หนูตั้งใจใช่ไหมว่าจะกระโดด
เดี๋ยว
เอาดิมาลองดูมา
แม่
เดี๋ยวแม่ตามมา เดี๋ยวแม่ตามมา
อยากไปหาแม่
อ้าวแม่อยู่ไหนไม่รู้
อยู่นู่น
แม่ให้อาหารปลาทางนู้น ตรงนู้นก็ไม่มี ฮะ แม่อยู่ไหน โอ้โหตรงนั้นมันออกไม่ได้จะลุยไปทำไมล่ะ นะครับ ตรงนี้ก็มีปลา โอ้มีปลาคาร์ฟนะครับ
เฉยๆนะ
น้องๆเห็นไหมมีปลาคาร์ฟ
ปลากระโจนเลยนะ
แม่ให้เอง
ถ้ากระโจนในเละเทะเลยนะ บอกไว้ก่อน
ไงครับ สนุกไหมวิ่งวันนี้
สนุก มาก
สนุกมากอ่ะ
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้ต้นไม้สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ
น้องต้นไม้วิ่งเล่น
วิ่งเล่น
อย่าลืม
อย่าลืม
ก
กดไลค์กดแชร์กด
ดอะไร
subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ว่าไปแล้ว